ส่วนข่าวต่อไปนะครับเอาใจสำหรับคนที่ชื่นชอบเปียโนกันบ้างดีกว่ากับคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของไทยนะฮะเขาฝากมาเขาบอกว่าฉลองครบรอบ 5 ทศวรรษบนเส้นทางเปียโนของคุณณัฐ ยนตรรักษ์นะครับนักเปียโนและนักประพันธ์ชั้นครูผู้เป็นตำนานของประเทศไทยกับงาน 50 ปี Nat Yontararak The Pianist นะครับเขาจะจัดขึ้นในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยวันก่อนก็เพิ่งมีงานแถลงข่าวกันไปเองนะครับโดยการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับเป็นการแสดงที่จะรวบรวมบทเพลงทรงคุณค่าตลอดชีวิตของคุณณัฐ ยนตรรักษ์นี่แหละมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้แฟนเพลงที่ชื่นชอบในฝีมือและผลงานของเขาได้มาชมการแสดงแบบสดๆเต็มรูปแบบครั้งแรกในเมืองไทยเลยนะครับก็จะมีการนำเสนอบทเพลงชิ้นเอกที่พิสูจน์ความสำเร็จมาแล้วจากการแสดงไปทั่วยุโรปเลยนะครับก็จะมาแสดงให้คนไทยได้ชมกันเพื่อเป็นการกระตุ้นวงการดนตรีคลาสสิกร่วมสมัยของไทยด้วยแล้วก็ยังเป็นที่สนใจของสังคมวงกว้างด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โห สำหรับการแสดงครั้งนี้จะเป็นการหารายได้นะครับสมทบกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัยในการสนับสนุนศิลปินไทยทุกแขนงเลยนะครับรายได้จากการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นแขนงทางด้านสาขาทัศนศิลป์ศิลปะการแสดงดนตรีวรรณศิลป์สถาปัตยกรรมมัณฑนศิลป์ภาพยนตร์สาขาออกแบบเครื่องแต่งกายแล้วก็เยอะแยะมากมายเลยเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ศิลปินรุ่นหลังเนี่ยได้รับการสนับสนุนทางด้านทุนทรัพย์จากกองทุนนะครับในการสร้างสรรค์ผลงานอย่างกว้างขวางให้มากขึ้นและเป็นที่ยอมรับในระดับสากลด้วยก็ไปร่วมสัมผัสความสุขครั้งนี้ได้ผ่านเสียงเพลงนะครับกับโชว์ครั้งนี้ 16 สิงหาคมคุณผู้ชม ทุ่มตรงที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
โอ้ยิ่งใหญ่นะ
ใช่ก็เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เขามาแสดงที่ไทยนะปกติเขาไปตระเวนแสดงที่ยุโรปมาแล้วนะครับ
เออ
ก็สำรองที่นั่งล่วงหน้าได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาจัดแสดงเพียงรอบเดียวเท่านั้นไม่มี rerun และไม่มีลง YouTube ด้วยราคาบัตรเริ่มต้นที่ 1,000 บาท 1,800 บาท 2,500 บาทและ 3,000 บาทนะครับรายได้อย่างที่บอกไปไปสมทบทุนนะครับกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัยในการสนับสนุนศิลปินไทยในทุกแขนงเลย
อุ้ยน่าดู อยากไปดูอะไรอย่างงี้บ้างจะได้แบบร่มเย็น